ตอนนี้ผมแกะลายเสร็จแล้วครับ <laughs> มาดูลายกัน เนี่ยครับ ก็ วันนี้รู้สึกว่าแกะผิวไม่เนียนนะผมก็ย้ำไปย้ำมาแต่ไม่อยากย้ำมากอย่างมันจะลึกไปใหญ่ ก็ ครับผมแต่รู้สึกว่าวันนี้แกะไม่ดีอารมณ์ไม่เหมือนเมื่อวาน <laughs> เพราะเมื่อเช้าอารมณ์ไม่ดีมา ก็เนี่ยครับอยากแกะลายข้างในกัน ได้ลายแล้วได้ลายแล้ว ก็ขอโทษเมื่อเช้าที่คุยไม่ดีไปครับก็ ผมก็งอนเหมือนเด็กไงก็น้อยใจ ไม่คิดอะไรแล้วอาตำรวจก็ทำตามหน้าที่แหละครับ เออสวยไปโดนไป เอาเบียร์ไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาลุงๆขอของกินมากจาก สงกรานต์ <laughs> พ่อค้าแม่ค้าผมก็ให้มา แต่ท้ายก็โดนจับ สงกรานต์ปีที่แล้ว เล่นแค่วันเดียวนอกนั้นอยู่ในคุกอย่างเดียวเลย คุณอาคุณลุงต่างจังหวัดก็ร้องไห้ในคุกโอ้ยจะไปไหว้พ่อไหว้แม่ก็นอนในคุกกัน <laughs> เล่นสงกรานต์กันอยู่ในคุกอะ โอเคครับก็เสียก็โดนค่าปรับไปแต่ผมก็ไม่มีตังค์จ่าย ผมก็บำเพ็ญประโยชน์ไปจนหมดแล้ว แล้วผม แล้วก็มาโดนรถชนอีก กำลังจะหมดแต่โดนรถชนก่อนก็โดนไปสองเท่าเลย เล่นไปสองสามหมื่นอ่ะเสียตังค์เลย โอเคครับ ก็ซวยปีซวยผมไม่ออกไปไหนเลย ก็งอนนะน้อยใจเลยก็บนบนด่าๆไป ไม่ไปยุ่งกับใครแล้วผมทำงานในบ้านอย่างเดียวละ เดี๋ยวมาดูพระร่มเย็นผมกันนะ <laughs> เดี๋ยวให้ดู ไม่บ่นหรอกครับโทษทีไม่ได้ด่านานเหมือนกันกี่ปีไม่ได้ด่า พระร่มเย็น โอเคครับอันนี้ลายเดี๋ยวแกะลายด้านในแล้ว แกะลายด้านในโอเคครับอย่ามาดูงานกันครับเลิกด่าแล้วขอโทษแล้วผมก็ไม่ได้ด่านานก็ รู้สึกปลดปล่อยแล้วก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน <laughs> ผมไม่ได้ด่าด่าตายโหงอ่ะ ไม่ได้ด่าแบบด่าเล่นๆด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แบบก็หัวเราะกันไปอันนี้ด่าแบบให้แม่งตายโหงกันเลย <laughs> ผมเลยไม่ค่อยอยากด่าครับ โอเคครับอยู่สวนหายเก้าเหรียญข้าวหอมครับไม่ด่าแล้วก็ขอโทษกล่าวขอโทษทุกคนที่มีความสุขกับปีใหม่ สงกรานต์ลพบุรีมากๆครับเดี๋ยวมาดูลาย ลายหินกันลายข้างใน ลายกระจังด้านในกัน อาจจะมีพลิกแพลงผมรู้สึกว่าตึงหงุดหงิดแต่ผมก็คำนึงไว้ลงยาด้านในด้วยไว้แบบ ใส่ลงยาสีสีเขียวสีแดงสีลงยาสี แต่หลักๆก็โบราณก็เป็นสีเขียวสีแดง โอเคครับ ที่ทำห่างๆไว้ก็ไว้ลงยาสีแล้วครับ มีลงตรงนี้แล้วก็ลงเส้นตรงนี้ ยาสี โอเคครับ อยู่สวนหายเก้าเหรียญข้าวหอมขอบคุณ หลายๆคนที่มากินข้าวที่บ้านมีข้าวแม่ผมครับ ผมก็ล้างจานให้แม่เสร็จแล้วก็มาทำงานส่วนตัวตัวเองโอเคไปแล้วครับ เจ้าหนี้ทุกคนก็ ขอมานะครับ ผมจะโอนตังค์ให้นะครับ ผมพอมีบ้างนะครับ ก็ ผมออกไปไหนเป็นรถก็พังแล้วก็บ้านอยู่ไกลกลางทุ่งเลยครับ ไปแล้ว อยู่สวนหายเก้าเหรียญข้าวหอมครับ แล้วดูลายกันอ่ะจบจบที่งานดีกว่าหยุดอัดแล้ว ครับ ไปแล้ว